โอ้พี่มอน สวัสดีครับก็อยู่กับ MONMAI FLYING นะครับ วันนี้เรามาบินตอนเช้าดูนะฮะ หลังจากไม่ได้บินมานานมากเลยนะครับ เพราะว่า อากาศแบบหมอกควันนะครับ แล้วก็ อากาศที่ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวน้องใหม่มาก่อนนะ หยุดบินไปนานมากเลยนะครับ นี่ ใหม่ไปแล้วอะ มอนแล้วจะร้องทำไม นู่นเขาไปนู่นแล้ว อืม ไม่ได้บินมานานเลยนะครับน้องไหม ไม่ได้บินมานานอยากบินมากนะฮะดู พี่มอนไปติ ทั้งหมอกควันและอากาศร้อนจัดนะครับร้อนจัดก็บินไม่ไหวครับนก โอเคเดี๋ยวเรามาลองปล่อยกันดีๆเลยแล้วกันนี่น้องไหมไปอีกอะ เดียว นี่ไปแล้วน้องไหมวันนี้ครับอากาศดีแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ หมอกควันก็น่าจะจางลงไป เบาบางลงไปบ้างนะดูจากรอบๆเนี่ย แดดจ้าขึ้นมานิดนึง มอนดีๆ ไป อืม อะไรขึ้นนี่ เดี๋ยวเราปล่อยทั้งคู่บินดีๆสักรอบนะ หนึ่งสองไป แล้วพี่มอน คนละทิศละทาง ไหม พามาตากแดดตอนเช้านี่ก็ดีเหมือนกันนะครับตอนนี้เวลาสักประมาณนี้เลย เกือบเกือบจะแปดโมงละไม่ร้อนเท่าไหร่ เราวิตามินดีกันหน่อยนะเช้านี้พี่มอนเอาใหม่นะ ใส่ขนตอนเช้าไหนล่ะ ไป พี่มอนอย่างอ้วนเลยนะ ไป ดีๆสักรอบไหมไปไปไป ทำไมคืนนี้ คู่เต็มตัวไป นี่รอบนี้บินไกลทั้งคู่นะ คนละทางอีกละ มอนมาละ เจอแกงเอียง มาแล้วทั้งคู่ฟึบ นี่แดดดีเลยครับวันนี้ดูดิโอ้ ยังจ้าเลยฮะ ดู นี่ พี่มอนกันอาบแดดนะ น้องไหม น้องไหมก็ชอบนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดีๆอีกสักครั้งหนึ่ง ไปพี่มอนอืมพี่มอน โอ้ไม่งั้นนะไปมานี่ พี่ใหม่ยังง่ายพี่มอนเนี่ย เหมือนจะขี้เกียจบินเพราะว่าอ้วน ทั้งคู่เตรียมตัวนะไปมอน พี่มอนเริ่มอื้อแล้วไม่ไปละ หืม ทั้งคู่เริ่มตื่นตื่นนะจริงๆเป็นแค่นกกระยางนะดูดู นี่ นกกระยางนกกระยางโอเค ไกลละนี่ พอรู้ว่าเป็นนกกระยางก็ ชิวๆสบายๆ น้องใหม่จะติดเรามากนะจะชอบบินมาหาตลอดเวลาเลย เดี๋ยวให้ดู ถอยห่างหน่อยนะไหม ไหมมาละ ติดเรามากอ่ะ ไป ไม่ <laughs> ยอมไปเลยดู พี่ม่อนนะชิวๆนะ ไปสบาย น้องใหม่ก็ติดติดเรามากเลย ย้อนแสง มีใครจะไปอีกสักรอบไหมครับ พี่ม่อนว่าไง เราลองพี่ม่อนดีๆอืม ดีๆเอาใหม่ขึ้นเลย อืม อ่ะม่อนเต็มตัวไป พี่ม่อนนะบินสองสามรอบเริ่มไม่ไปอ่ะ เอาใหม่ดู อืม <laughs> อะไรเนี่ย ไหน นี่นะถ้าไม่บินก็ยืนตากแดดกันไปรับวิตามินดีกันไปใส่ขนกันไป ไม่ยอมบินพี่ม่อนเนี่ย ไหนเขาดูปีกหน่อย อืม ปีกพี่ม่อนสวยนะดูดูโอ้ ใหม่นี่ไม่ได้นะปีกนี่จับไม่ได้เลยห่วงห่วงมาก เกาได้อย่างเดียว พี่ม่อนนี่ได้ ไหม พี่ม่อนก็ไม่ค่อยมีปัญหา มันอ้วน ไหนเดี๋ยวดิ เนี่ยพี่มอนดู อืม เกาได้อยู่พี่มอนชอบ เราก็ตากแดดกันมาได้สักพักแล้วนะ พอดีพอดีมากไปก็จะร้อนเอาใหม่ ม่อนไม่ไปกับน้องอะ พี่ม่อนนี่จะขึ้นมอไซค์จะกลับบ้านอย่างเดียวละ อีกสักรอบก่อนกลับไปม่อนไป ไป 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 อืม ไป ก่อนกลับก่อนกลับ อีกสักรอบหนึ่ง ไป มอนเต็มตัวหนึ่งสองไป อืมไปละ เยี่ยมมากทั้งคู่ พอยัง โอเคก็คงจะพอแล้วล่ะวันนี้ เริ่มเริ่มจะร้อนแล้วแดดแดดเริ่มแรงมอนตกใจอะไรอย่าง ยกปากห่าง เริ่มจะร้อนละโอเควันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ